สวัสดีครับเกษตรบ้านๆนะครับผมคลิปนี้มาต่อกันด้วยมีเฮน้ำหมักชีวภาพนะครับ คลิปนี้เป็นของ มีเฮสูตร4นะครับซึ่ง จะเป็นสูตรที่จะ ช่วยในการ ขยายผลนะครับ ชื่อสูตรของเขานะครับก็คือสูตร ขยายผลนะครับปัจจุบันนะครับฉลากจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับซึ่ง มีเฮสูตร4นะครับ ประโยชน์และก็คุณสมบัติของเขานะครับก็คือ ช่วยขยายขนาดผล นะครับ ช่วยในส่วนของสี แล้วก็รสชาตินะครับ มีเฮสูตร4นะครับจะช่วยในส่วนของเรื่องนี้นะครับ พืชนะครับทุก ชนิดเลยนะครับแม้กระทั่ง พืช ผักสวนครัวนะครับก็สามารถใช้มีเฮสูตร4ร่วมได้นะครับ ไม้ผลนะครับทุเรียนเงาะมังคุดลองกองลำไยนะครับในช่วงที่ติดผล เรียกว่าติดผลเล็กๆเนี่ยติดผลเท่าหัวไม้ขีดเนี่ยสามารถที่จะเริ่มใช้มีเฮสูตร4ได้เลย นะครับ พืชผักสวนครัวพริกมะเขือถั่วฝักยาวบวบ ตะไคร้ข่าแม้กระทั่งมันสำปะหลัง ข้าวโพดนะครับ ใช้มีเฮสูตร4นะครับเพื่อที่จะช่วยให้ครับเป็นข้าวโพดก็ช่วยให้ฝักนั้นใหญ่นะครับหัวมันสำปะหลังก็ทำให้หัวมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับพวกผักสวนครัวพริกนะครับก็จะทำให้ เม็ดพริกนั้นมีขนาดที่เป็นดอกลักษณะแบบดอกใหญ่นะครับแล้วก็สีสดสวย นะครับ นะก็มีเฮสูตร4นะครับช่วยในเรื่องของตรงนี้ทุกอย่างเลยนะครับก็คือขยายขนาดผลแล้วก็ รสชาติและก็สีนะครับได้ทั้ง3อย่าง นะ ก็ ถ้าว่าฉีดพ่นในไม้ผลนะครับเพื่อนๆจะได้ในส่วนของผลผลิตนั้นมีขนาดที่ เท่าๆกันนะครับจะมีขนาดที่แบบคละกันเนี่ยน้อยมากนะครับมีหลายๆสวนนะครับที่เขาได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยเวลาเขาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ผลผลิตช่วงแรกๆของเขานั้นก็คือผลเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับได้ไซส์ดีเลยแหละนะครับแต่พอผ่านไปสัก ระยะหนึ่งนะครับปุ๋ยเริ่มที่จะเจือจางปุ๋ยเริ่มหมดธาตุอาหารเริ่มหมดแล้วนะครับผลที่จะได้ในรุ่นนั้นผลผลิตที่จะได้ในรุ่นถัดไปนะครับก็จะมีเรียกว่า ขนาดไซส์ที่แบบคละลงมาอยู่ในระดับกลางหรือว่าระดับเล็กเลยซะส่วนใหญ่นะครับแต่มีเฮสูตร4นะครับ ฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องนะครับผลผลิตในแต่ละรุ่นนะครับเราก็จะได้ไซส์ขนาดที่เท่าๆกันในทุกๆรุ่นเลยนะครับ มีเฮสูตร4นะครับอัตราการผสมนะครับก็คือ 1.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร นะครับถ้าว่าน้ำ200 ลิตรก็ผสมมีเฮไป300 ซีซีนะครับฉีดพ่นทุกๆ10 วัน นะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าจะใช้มีเฮสูตร4อย่างเดียวหรือนะครับหรือต้องใช้ควบคู่กับสูตรอื่นด้วยไหมนะครับเดี๋ยว คลิปสุดท้ายนะครับเป็นคลิปสรุปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับว่า ในแต่ละช่วงนะครับของการปลูกพืชเนี่ยเราสามารถใช้มีเฮสูตรไหนร่วมกับสูตรไหนได้บ้าง นะครับ เผื่อที่ว่าบางทีเพื่อนๆอาจสงสัยนะครับถ้าซื้อสูตรนี้ไปแล้วพอถึงระยะเราซื้อหลายๆสูตรเหมือนเราซื้อทั้ง4สูตรเนี่ย แล้วเราจะใช้สูตรไหนได้บ้างร่วมกับสูตรไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเป็นคลิปสรุปเดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้นะครับว่าสูตรไหนใช้ร่วมกับสูตรไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ มีผลเสียไหมนะครับมีผลดีผลเสียต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับในการสรุปเป็นคลิปสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปให้ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือเป็นประโยชน์และก็คุณสมบัติของมีเฮสูตร4นะครับก็ช่วยในเรื่องของการขยายขนาดผลนะครับช่วยในเรื่องของสีแล้วก็รสชาตินะครับวิธีอัตราการใช้ก็คือ 1.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรหรือถ้าถัง200 ลิตรก็คือ300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับฉีดพ่นทุกๆ10 วัน นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามีเฮสูตรที่5นะครับเป็นสูตรน้องใหม่ ที่เพิ่งออกมาจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ามีเฮสูตรที่5สวัสดีครับ